เรามาดูนะใน บทที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยชาวอิสราเอลต้องอุทิศถวายบางสิ่งแด่พระเจ้าและพระราชกิจของพระองค์เช่นผลแรกของการเก็บเกี่ยวลูกสัตว์หัวปีนะครับบุตรชายหัวปีสิบลดหรือถ้าสางเนี่ยสิบลดของส่วนที่เพิ่ม ขึ้น หลายคนต้องการถวายมากกว่านี้และอุทิศตนเองหรือสมาชิกในครอบครัวถวายสัตว์เพิ่มขึ้น ถวายบ้านหรือทุ่งนาแด่พระเจ้าในกรณีเหล่านี้การถวายเงินแทนบุคคลสัตว์หรือทรัพย์สิ่งของย่อมทำได้บางคนปฏิญาณโดยไม่ยังคิด คือโดย บัญญัติที่พระเจ้าให้กับชนชาติอิสราเอลเนี่ย เขาก็ มีบทบัญญัติไว้แล้วว่า ลูกหัวปี นะบุตรหัวปี ก็เป็นของพระเจ้า นะ สัตว์ ลูกของสัตว์ที่เป็น ลูกหัวปีก็ให้กับพระเจ้านะ ผลแรกหรือพืชผลทางการเกษตรนะที่เป็นรุ่นแรกก็เป็นของพระเจ้า ทีนี้ ถ้า คือถ้าให้กับพระเจ้าก็คือชีวิตก็เป็นของพระเจ้านะแต่ว่า โดย ปกติแล้วเขาก็ คือลูกก็ไม่ได้ให้ทีนี้เขาก็เลยกำหนดเป็นเป็นจำนวนเงิน เป็นจำนวนเงินแทนที่จะถวาย นะครับ แล้วก็บางคน อยากจะถวายมากกว่านั้น นะให้กับพระเจ้านะ เมื่อ อยากจะถวายโอ้อยากจะให้สิ่งนู้นอยากจะให้สิ่งนี้เมื่อปฏิญาณที่จะให้แล้ว บางคนก็ไม่ให้จริงๆไม่ไม่คือคือไม่อยากจะให้หรือเอาสิ่งอื่นที่ มี คุณภาพที่ต่ำกว่า อย่างเช่นสัตว์ที่โอ้ที่จะให้นะพอดูแล้วโอ้สัตว์ตัวนี้ ไม่อยากจะให้แล้วนะเอาสัตว์อีกตัวหนึ่งที่ ตัวที่จะให้เนี่ย รูปร่าง อ้วนอ้วนดีแต่ว่า ไม่อยากจะให้ก็เอาตัวที่ไม่อ้วนเนี่ยให้อะไรประมาณนี้นะทีนี้ก็เลยต้องมีกำหนดขึ้นมานะ บางคนปฏิญาณโดยไม่ได้ยังคิดหรือปฏิญาณสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะการเพิ่มค่าของถวายที่จะซื้อคืนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจะกระตุ้นให้พวกเขาคิดก่อนที่จะปฏิญาณหรือที่จะพูดออกไป บทนี้นะครับได้อธิบาย การตีราคาสิ่งที่ต้องการถวายแล้วก็วิธีการที่จะซื้อของที่ถวายแต่พระเจ้าเนี่ยขึ้นมาภายหลัง ข้อที่สี่นะครับถ้าเป็นผู้หญิง ให้เจ้ากำหนดราคาเป็นเงินสามสิบเชเขลถ้าผู้ชายอายุห้าขวบถึงยี่สิบให้เจ้ากำหนดราคาผู้ชายเป็นเงิน ยี่สิบเชเขลและผู้หญิงสิบเชเขลถ้าผู้นั้นอายุหนึ่งเดือนถึงห้าขวบก็ให้เขาขออภัยให้เจ้ากำหนดราคาผู้ขายเป็นค่าเงินห้าเชเขล ให้เจ้ากำหนดราคาผู้หญิงเป็นเงินเป็นค่าเงินสามเชเขล ถ้าเป็นบุคคลอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป ให้เจ้ากำหนดราคาผู้ชายเป็นค่าเงินสิบห้าเชเขลและผู้หญิงเป็นสิบเชเขล ถ้าคนใดยากจนเกินกว่าจะชำระตามที่เจ้ากำหนดราคาได้ก็ให้ผู้ที่บนไว้ปฏิญาณไว้ ไปหาปุโรหิตให้ปุโรหิตกำหนดราคาตามกำลังของผู้ที่บนไว้ ปุโรหิตจะกำหนดราคาของคนนั้นถ้าเป็นสัตว์อย่างที่มนุษย์นำมาถวายพระยาเวห์สิ่งใดๆที่มนุษย์ถวายแด่พระยาเวห์ ถือว่าเป็นของบริสุทธิ์ห้ามเขานำอะไรมาแทน หรือเปลี่ยนเอาตัวอื่นที่ ดีมาแทนตัวที่ไม่ดีหรือเอาตัวที่ไม่ดีมาแทนมาเปลี่ยนตัวที่ดีถ้าเขาเปลี่ยน ทั้งตัวที่นำมาเปลี่ยนและตัวที่ถูกเปลี่ยนจะเป็นของบริสุทธิ์ พระเจ้าสอนว่า ถ้าชนชาติอิสราเอลปฏิญาณหรือบนไว้ที่จะให้ที่จะมอบถวายให้กับพระเจ้าแล้วเขาจะต้อง มาไม่กลับคำหรือปฏิญาณไว้แล้วพวกเขาจะกลับคำพูดไม่ได้ ทีนี้ ถ้า ถ้ากลับคำพูดเอาคืนนะก็ต้องจ่ายแพงกว่าราคาที่ สัตว์นั้นนะถูกกำหนดนะ จะต้องจ่ายแพงกว่า เพื่อที่จะไม่ให้พวกเขาปฏิญาณโดยไม่ได้คิด พูดไป โดยที่ สิ่งที่พูดนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะ พี่น้องครับ พระเจ้าจริงจังกับคำพูดของเรา พระเจ้าจริงจังกับคำมั่นสัญญาของเรา ถ้าเราสัญญาว่าจะถวายสิบลดโอ้ฉันจะถวายสิบลดปีนี้ฉันจะถวายสิบลดเต็มขนาดเต็มเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์สิบ สิบส่วน ของรายได้ พี่น้องครับแต่อยู่ๆเกิดมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นจำเป็นต้องจ่ายจำเป็นต้องใช้ พี่น้องครับ การถวายที่เราคิดว่าจะถวายอย่างสัตย์ซื่อนั้นก็ถูกกระทำทำให้ ทำได้ยาก แต่อย่างไรก็ดีพระเจ้าคาดหวังว่า เราจะทำตามปฏิญาณที่ ให้ไว้ไม่ว่าจะยากเพียงใดก็ตามครับพี่น้องครับเราจะปฏิญาณเราจะทำตามในสิ่งที่เราปฏิญาณได้ ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวตอนท้ายมา พูดคุยกันนะครับเดี๋ยวอ่านไปอ่านไปนะจนจบนะ ข้อที่สิบเอ็ดนะถ้าเป็นสัตว์ที่มีมลทินซึ่งไม่พึงนำมาถวายแด่พระยาเวห์ให้ผู้นั้นนำสัตว์ตัวนั้น ไปหาปุโรหิตแล้วปุโรหิตจะตีราคาว่าเป็นของดีหรือของไม่ดีปุโรหิตกำหนดราคาเท่าใดก็ให้เป็นเท่านั้นถ้าเขาจะมาไถ่สัตว์ นั้น ก็ให้เขาเพิ่มอีกหนึ่งในห้าของราคาที่ตีค่าไว้ หนึ่งในห้าคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคนใดถวายบ้านของตนไว้เป็นของบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์ปุโรหิตต้องกำหนดราคาตามสภาพที่ดีหรือไม่ดีปุโรหิตกำหนดราคาเท่าใดก็ให้เป็นเท่านั้นถ้าผู้ที่ถวายบ้านไว้ประสงค์จะไถ่บ้านของเขาก็ให้ผู้นั้นเพิ่มเงินอีกหนึ่งในห้าของราคาบ้านที่ตีค่าไว้แล้วบ้านนั้นจึงจะตกเป็นของเขาได้ ถ้าผู้ใดถวายที่ดินส่วนหนึ่งแด่พระยาเวห์ซึ่งเป็นมรดกตกแก่เขา ให้เขากำหนดราคาของที่ดินตามจำนวนพันธุ์พืชที่หว่านลงในดินนั้นถ้าที่ดินนี้มีเมล็ดพันธุ์บาเล่หว่านไว้ยี่สิบกิโลกรัม ให้กำหนดราคา เป็นเงินห้าสิบเชเขลถ้าเขา ถวายที่ดินเริ่มจากปีอิสรภาพก็ให้คง เต็มราคาที่เจ้ากำหนดถ้าเขาถวายที่ดินภายหลังปีอิสรภาพ ก็ให้ปุโรหิตคำนวณค่าเงิน ตามจำนวนปีที่เหลืออยู่จนกว่าจะถึงปีอิสรภาพ ให้หักเสียจากราคาที่เจ้ากำหนด ถ้าผู้ถวายที่ดินประสงค์จะไถ่ที่ดินคืนก็ให้เขาเพิ่มค่าเงินอีกหนึ่งในห้าของ กำหนดราคาที่ตีไว้แล้วที่ดินนั้นจะเป็นของเขาแต่ถ้าเขาไม่ประสงค์จะไถ่ที่ดินหรือเขาได้ขายที่ดินนั้นให้แก่อีกคนหนึ่งแล้วก็อย่าให้ไถ่อีกเลย แต่ที่ดินนั้นเมื่อถึงเวลาไถ่ ในปีอิสรภาพจะเป็นของบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์เพราะเป็นที่ดินที่มอบถวาย ไว้ปุโรหิตจึงเข้าถือกรรมสิทธิ์ที่ดินนั้นได้ถ้าคนใดถวายที่ดินที่ซื้อมาแด่พระยาเวห์คือไม่ใช่ส่วนมรดกที่ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาปุโรหิตจะคำนวณค่าที่ดินนับ จนถึงปีอิสรภาพในวันนั้นที่ดินจะถูกตีราคาให้เป็นของถวายที่บริสุทธิ์แด่พระยาเวห์เมื่อถึงปีอิสรภาพที่ดินนั้นต้องกลับเป็นของผู้ที่ขายให้เขาซึ่งเป็นเจ้าของเดิมตามมรดกที่ตกเป็นของเขา การกำหนดราคาทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามค่าเงินเชเขลของสถานนมัสการ ยี่สิบ เชรา เป็นหนึ่งเชเขล แต่ห้ามผู้ใดนำลูกสัตว์หัวปีมาถวายเพราะ ที่เป็นสัตว์หัวปีก็ตกเป็นของพระยาเวห์อยู่แล้วโคก็ดีแกะก็ดี เป็นของพระยาเวห์ ถ้าเป็นสัตว์ที่เป็นมลทินจงให้เขาซื้อคืนตามกำหนดราคาของเจ้าโดยเพิ่มหนึ่งในห้าของกำหนดราคาที่ตีไว้ถ้าเขาไม่ไถ่ก็ให้ขายเสียตามกำหนดราคาที่ตีไว้ แต่สิ่งใดที่ถวายขาดแด่พระยาเวห์เป็นสิ่งที่เขามีอยู่ไม่ว่าเป็น คนหรือสัตว์หรือที่ดินอันเป็นมรดกตกแก่เขาจะขายหรือไถ่ไม่ได้เลยเพราะสิ่งที่มอบถวายแล้วเป็นของถวายที่บริสุทธิ์แด่ พระยาเวห์ แม้แต่มนุษย์ที่ถูกมอบถวายแล้ว ก็ไถ่ถอนไม่ได้ผู้นั้นต้องตาย ทสางทั้งสิ้นที่ได้จากแผ่นดินเป็นพืชที่ได้จากแผ่นดินก็ดีหรือผลจากต้นไม้ก็ดี เป็นของถวาย เป็นของถวายที่บริสุทธิ์แด่พระยาเวห์ถ้าคนใดประสงค์จะไถ่ทสางส่วนใดๆของเขาเขาต้องเพิ่มอีกหนึ่งในห้าของทสางนั้นและทสางที่มาจากฝูงโคหรือฝูงแพะแกะคือสัตว์หนึ่งในสิบ ตัวที่ถูกนับด้วยไม้ ไม้เท้าของผู้เลี้ยงเป็นสัตว์บริสุทธิ์แด่พระยาเวห์อย่าให้คิดว่าดีหรือไม่ดีและอย่าให้เขาสับเปลี่ยนถ้าเขาสับเปลี่ยน ทั้งตัวที่นำมา เปลี่ยนและตัวที่ถูกเปลี่ยนจะเป็นของบริสุทธิ์ไถ่ไม่ได้ ข้อเหล่านี้เป็นพระบัญญัติที่พระยาเวห์ทรงบัญชาไว้กับโมเสสสำหรับคนอิสราเอลบนภูเขาซีนายพี่น้องครับนี่คือ ถ้อยคำที่พระเจ้าตรัส กับโมเสสแล้วก็โมเสสก็ได้บันทึกเป็นบัญญัติให้กับชนชาติอิสราเอลประพฤติแล้วก็ทำตามเมื่อเขาไปถึงแผ่นดินคานาอันเป็นบทบัญญัติที่เขาจะต้องประพฤติปฏิบัติแล้วก็ทำตาม นะครับอย่างครบถ้วน นี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำหนดแล้วก็บอกให้ชนชาติอิสราเอลต้อง รักษาคำปฏิญาณ ที่ปฏิญาณไว้นะครับพี่น้องครับแล้วสำหรับพวกเราในเวลานี้เราไม่ได้ อยู่ในพันธสัญญาเดิมหรือบัญญัติเหล่านี้ไม่ได้ อยู่ใน สิ่งที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติแต่ว่า พระเยซูคริสต์ได้ มาเพื่อที่จะทำให้บทบัญญัติเหล่านี้นะครบถ้วนสมบูรณ์นะ พระองค์ทรง เป็นผู้ผู้ไถ่ถอนเป็นผู้ชำระเราจากบาปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับแต่ว่าเราเองจะต้องทำในสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการ ถวายตัวของเรา การอุทิศตัวของเรา การปฏิญาณที่จะรับใช้หรือจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดกับพระเจ้าเรายังจะต้องรักษาคำพูดของเราเรายังต้องยึดถือ สิ่งที่เราพูดไปแล้วเราจะต้องทำตามนะครับ มีปัญหาเกิดขึ้นไม่น้อยนะครับเมื่อ เราอ่านพระคัมภีร์แล้วก็เรามาคิดถึงในในยุคปัจจุบันนะครับ คนจำนวนไม่น้อยที่ ต้องการที่จะถวาย ให้กับพระเจ้า ฉันจะถวายเท่านั้นเท่านี้นะกี่เปอร์เซ็นต์นะเอามากกว่าสิบลดเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าพอจริงแล้วก็เจอกับการต่อสู้แล้วก็ไม่สามารถจะทำได้พระเจ้าไม่ต้องการให้เรา เป็นคนแบบนั้นพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นคนที่พูดแล้วไม่ได้รักษาคำพูดพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นคนที่ ไม่ เป็นคนที่กลับไปกลับมานะเป็นคนที่ ไม่รักษา คำสัญญาของตัวเองแต่พระเจ้าต้องการให้เราทำในสิ่งที่ เราตั้งใจที่จะทำอุทิศตัวถวายหรือปฏิญาณแล้วต้องทำตาม ต้อง ต้องทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้นี่คือสิ่งที่เป็นเป็นถ้อยคำเป็นพระประสงค์ของพระเจ้ามาถึงเราพี่น้องครับ เหมือนเรา จะถวายรับใช้พระเจ้าแต่พอเจอปัญหาเราถอยเราจะไปนู่นไปนี่ไปประกาศแต่พอเจอปัญหาเราก็ถอยนะครับ เราไม่สามารถที่จะบอกได้เลยนะครับ ในพระธรรมพันธสัญญาใหม่บอกกับเราว่า เราไม่สามารถที่จะโอ้อวดหรือบอกว่าโอ้พรุ่งนี้มื้อนี้เราจะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ เราไม่สามารถที่จะทำได้ ในพระธรรมพันธสัญญาใหม่บอกว่า สวรรค์เราก็เป็นที่ประทับ นะแล้วก็แผ่นดินโลกก็เป็นที่รองพระบาทเราไม่สามารถที่จะอ้างแผ่นดินโลกหรืออ้างสวรรค์ว่าโอ้เรา จะอย่างนั้นอย่างนี้ได้ ฉะนั้นเราจะ ทำตามในสิ่งที่ปฏิญาณหรือเราสิ่งที่เราพูดหรือเราตั้งใจไว้ได้อย่างไรนะครับนะครับสิ่งที่เราทำด้วยกันก็คือการพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกวัน เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราแล้วก็อยู่ด้วยกับเราเราจะพูดอะไรเราจะปฏิญาณอะไรเป็นสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยแล้วก็นำเราเราจะพูดแล้วก็ ปฏิญาณในสิ่งที่ที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราให้สามารถทำได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีพระวิญญาณบริสุทธิ์นำแล้วก็พูดไปเองนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนครับ เหมือนเรื่องที่ดินเนี่ยจำนวนไม่น้อยเป็นปัญหา พ่อแม่ จริงแล้วมันเป็นอะไรที่ตกทอดนะ ซื้อที่ดินสร้างโบสถ์ แล้วก็ ไม่มีมูลนิธิไม่มีองค์กรที่เป็น มูลนิธิหรือเป็น สมาคม ที่เป็นนิติบุคคล ถือครองก็ใช้บุคคลธรรมดาพอเวลาผ่านไปเนี่ย บุคคลธรรมดาก็ ไม่เอาที่ดินให้กับ คริสตจักรหรือพอถึงรุ่นลูก ลูกไม่ได้เชื่อพระเจ้าแต่เป็นมรดกที่ตกทอดจากพ่อผู้ถือครองที่ดินที่เป็นของคริสตจักรลูกก็ไม่ยอมให้พี่น้องครับก็เจอเจอปัญหาแบบนี้นะเกิดขึ้นฉะนั้นในพระธรรมของพระเจ้าทำให้เราเห็นว่าโอ้แท้จริงๆแล้วพระเจ้าไม่ประสงค์ให้เราต้องทำแบบนั้นฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำให้รอบคอบให้ดีที่สุดก็คือพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเลือกในการตัดสินใจในการที่จะทำสิ่งสิ่งใดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะถวายโอ้ฉันจะทำธุรกิจแล้วสนับสนุนงานของพระเจ้าเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์ เขาจะทำนู้นทำนี้แต่พอถึงเวลาเอาไม่ happy กับผู้รับใช้ไม่ happy กับทีมงานไม่ happy กับคนน้องคนนี้ไม่ถวายแล้วไม่เอาแล้วพี่น้องครับพระเจ้าไม่ต้องการให้เราแบบนี้ เอเมนนะครับ แล้วมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า คนมีความรับผิดชอบในสิ่งที่รับปากอย่างไรบ้าง คนอื่นไม่รู้คนรอบข้างเราเราไม่รู้แต่สำหรับตัวของเราเองเป็นอย่างไรบ้าง ผมเองทุกครั้งที่ผมอ่านพระคำของพระองค์ผมก็ต้องเอามาเพื่อว่าแล้วสิ่งที่ที่ผมผมพูดนะผมพูดเยอะผมพูดมากแล้วสิ่งที่ผมพูด ผมรับผิดชอบหรือผมทำหรือเปล่าแบบอย่างมีหรือเปล่านี่คือสำคัญที่สุดถ้าถ้าพูดแล้วทำไม่ได้อย่าพูดถ้าพูดแล้วไม่ได้เป็นความจริงอย่าพูดถ้าพูดแล้วเป็นอะไรที่ ไม่สามารถที่จะทำให้คนอื่นเนี่ย ได้รับพระพรได้ก็ก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องรับปากฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสุดเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเปิดเผยสำแดงกับเราทุกครั้งที่เราจะปฏิญาณที่จะพูด นะครับเราไม่ต้องการที่จะรับปากแล้วเราประชุมกันนะเอยอาจารย์คนนู้นคนนี้นะอาจารย์สุรพลมอบ ทำตรงนี้ตรงนั้นนะโอเคผมรับผิดชอบผมทำต้องทำไม่ใช่ว่ารับผิดชอบแล้วเอาอยู่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้แต่ว่าไม่ทำอะไรเลยฉะนั้นคือผมเองเราผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ ฉะนั้นรับปากที่จะทำประชุมแล้วที่จะทำก็ทำ ทำแค่ไหนทำเท่าไหร่ต้องทำ ทำ เต็มที่เต็มกำลังที่สุดนะครับนะ จะไม่เสียงจะไม่เสียคำพูดได้อย่างไรนะคือรับปากแล้วประชุมมาแล้ววางแผนแล้วทำแล้วรับผิดชอบแล้ว ปฏิญาณหรือ พูดว่าจะทำสิ่งสิ่งใดแล้วต้องทำผมเองก็รับ รับหน้าที่ในในภาคของเราในเรื่องของ ผู้ประสานงานด้านการบุกเบิกแล้วก็ตั้งคริสตจักร ผมก็ต้องทำอย่างเต็มที่ไม่ใช่ตัวของผมต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่ทำที่จะไม่เสียคำพูดได้อย่างไรก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำพาในพื้นที่ภาคใต้ที่จะต้องบุกเบิกแล้วก็ตั้งคริสตจักรหลายที่หลายแห่งผมทำไม่ได้แต่เชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าทรงนำพาทำได้ตอนนี้เราก็ค่อยๆทำไป ทำอย่างดีที่สุดนะจะหนุนใจกันและกันให้รับผิดชอบคำพูดได้อย่างไรพี่น้องครับแต่ละคนเราก็ต้องมี ความรับผิดชอบในคำพูดของตัวเองปฏิญาณหรือรับปากอะไรเราก็จะต้องทำตามอย่างเต็มที่แล้วเราจะหนุนใจให้คนรอบข้างเนี่ยก็ทำตามได้ โอ้รับปากที่จะถวายสิบลดสิบเปอร์เซ็นต์นะปีนี้นะมีรายได้มันจะถวายถ้าเราจะหนุนใจเขา เราเองจะต้องเป็นคนถวายสิบลดเต็มขนาดเต็มเปอร์เซ็นต์เต็มจำนวน แล้วเราถึงจะหนุนใจคนรอบข้างได้ โอ้เราก็เจอปัญหาแบบนี้นะรายจ่ายที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นปัญหาคือเรื่อง การต่อสู้การโจมตีเรื่องของรายได้ก็เจอเหมือนกันแต่เราก็ทำแบบนี้เพื่อที่จะถวายสิบลดได้เราก็ ให้สิบลดก่อนเลยก่อนที่จะไปใช้จ่ายอย่างอื่นเราก็ทำนี่คือคำหนุนใจที่เราสามารถที่จะใจคนอื่นได้เอเมนนะครับพี่น้องเราอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกันนะครับอะไรคือข้อคิดชีวิตที่พระเจ้าให้กับเราในเช้าวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังและการทำตามนะอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระธรรมบทนี้ที่พระองค์ทรงเปิดเผยสำแดงให้เราได้เห็นว่าเมื่อเราพูดปฏิญาณรับปากแล้วเราจะต้องทำตามข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดเช่นนำเราเราไม่สามารถที่จะ ทำตามได้ด้วยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์เราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในความไม่จำกัดของพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยเราก็นำเราทุกครั้งที่เราจะพูดเราจะรับปากเราจะปฏิญาณขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราพระองค์เจ้าข้าข้าแต่พระเจ้าเราขอพึ่งพระองค์เท่านั้นอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป